สวัสดีครับท่านผู้ชม ความต้องการกระสุนปืนใหญ่ของยูเครนในการทำสงครามกับรัสเซียนั้นครับ พวกเขาใช้กระสุนปืนใหญ่ที่ผลิตในยุโรปและสหรัฐอเมริกา รวมถึงเกาหลีใต้ที่ส่งออกผ่านประเทศที่สาม ซึ่งส่วนใหญ่กระสุนเหล่านั้นเป็นขนาด หนึ่งร้อยห้า และ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร แต่ถึงอย่างไรยูเครนก็ยังขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่ที่ใช้กับปืนใหญ่ที่ผลิตในยุคสหภาพโซเวียตอยู่ดี โดยตลอดสงครามตั้งแต่ สอง ปีที่ผ่านมานั้นครับ ยูเครนพยายามเสาะหากระสุนปืนใหญ่ที่ใช้กับอาวุธจากโซเวียต หลักๆก็ได้จากโปแลนด์ที่เคยเก็บเก็บเอาไว้ แต่ก็ไม่เพียงพออยู่ดี นั่นจึงเป็นคำถามครับว่า ยูเครนได้รับกระสุนปืนใหญ่ดังกล่าวมาจากไหน และมันก็มีคำตอบแล้วครับ โดยมีการเปิดเผยจากนายอเล็กซานเดอร์ วูชิส ประธานาธิบดีของเซอร์เบีย ประเทศที่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับรัสเซียเป็นอย่างมาก ซึ่งเขาได้เปิดเผยครับว่า ตลอดสงครามยูเครนที่ผ่านมา เซอร์เบียได้ผลิตกระสุนปืนใหญ่ ขายให้กับยูเครนโดยผ่านประเทศต่างๆ ในยุโรปและตะวันตกเช่น สหรัฐอเมริกา สเปน เชโกสโลวาเกีย และที่อื่นๆไปแล้ว เป็นมูลค่ากว่า สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า ล้านบาท ขอให้เหตุผลครับว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ เขากล่าวต่ออีกครับว่า แม้ว่าฉันจะรู้ว่ากระสุนปืนใหญ่ไปอยู่ที่ไหน นั่นไม่ใช่งานของฉัน งานของฉันคือรักษาความจริงที่ว่า เราจัดการกับกระสุนของเราอย่างถูกกฎหมายและขายมัน ฉันต้องดูแลคนของฉันแค่นั้นเอง นั่นคือทั้งหมดที่สามารถพูดได้ เรามีเพื่อนในเคียฟและในมอสโก คนเหล่านี้เป็นพี่น้องชาวสลาฟของเรา ซึ่งเมื่อถอดข้อความดังกล่าวมองได้นะครับว่า แม้ว่าผู้คนส่วนใหญ่ในเซอร์เบียจะยังเจ็บแค้นจากการทิ้งระเบิดของนาโต้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่รัฐบาลของนายวูชิส ก็แอบสนับสนุนยูเครนอยู่อย่างลับๆ เพราะเซอร์เบียนั้น ได้พยายามเข้าไปเป็นสมาชิกสหภาพยุโรป ดังนั้นพวกเขาต้องเว้นระยะห่างออกจากปูตินให้พอเหมาะ โดยการวางตัวอยู่ตรงกลาง และจะเห็นครับว่าเซอร์เบียเป็นเพียงสองชาติในยุโรปที่ได้คว่ำบาตรรัสเซีย และยังปล่อยให้สายการบินรัสเซียบินเข้าออกประเทศได้ อย่างไรก็ตามครับ ข้อมูลการขายกระสุนดังกล่าว ก่อนหน้านี้มันถูกปกปิดไว้เป็นความลับ โดยนักการทูตและนักวิเคราะห์ระบุครับว่า การมีส่วนร่วมของเซอร์เบียในการส่งกระสุนไปยังยูเครนนั้นถูกปกปิด โดยเฉพาะข้อมูลอย่างเป็นทางการที่ระบุถึงการขายอาวุธของเซอร์เบีย แม้แต่สถาบันคีลสถาบันติดตามเศรษฐกิจโลก โดยพวกเขามักจะติดตามการขายอาวุธเพื่อสนับสนุนยูเครนอยู่เป็นประจำ ยังปกปิดและไม่เผยแพร่ข้อมูลการขายอาวุธของเซอร์เบียโดยตรง พวกเขาระบุเพียงว่า พวกเขาไม่พบหลักฐานการมีส่วนร่วมของเซอร์เบียในการสนับสนุนยูเครน แถมนายอเล็กซานเดอร์ วูชิส ประธานาธิบดีของเซอร์เบีย ยังเคยออกมาปฏิเสธเมื่อปีที่แล้วครับว่า พวกเขาไม่เคยคิดที่จะขายอาวุธให้กับยูเครน นั่นทำให้เกิดข้อสงสัยครับว่า เหตุใดข้อมูลลับดังกล่าวถึงถูกเปิดเผย แถมรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของเซอร์เบียยังกล่าวว่า ธุรกิจการผลิตอาวุธของประเทศ สามารถขยายตัวได้อีกมาก และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้องขยายมันนั่นหมายถึง เซอร์เบียเล็งผลิตอาวุธส่งออกไปยังยูเครนเพิ่มมากขึ้น และเซอร์เบียพร้อมในการเปิดหน้าบอกกับปูตินตรงๆแล้วครับว่า พวกเขาจะขายอาวุธให้กับยูเครน ปูตินจะทำไม นอกจากนี้ครับ การขยายการผลิตอาวุธเพื่อการส่งออกดังกล่าว ยังมองได้ครับว่า ยูเครนจะนำเงินที่ได้รับจากการอายัดเอาไว้ของรัสเซียมาซื้อกระสุนจากเซอร์เบีย แล้วนำไปยิงใส่ทหารรัสเซียกับสงครามที่เปิดฉากขึ้นจากปูติน ประมาณว่า อัดยายซื้อขนมยายครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ